Tlong ศิลปินเวียดนามเตรียมบุกไทย สายตรงหา CEO กาแฟคุณแม่ ขอเคลียร์ดราม่าจนทัวร์ลง แม่นกน้อย พิชัยรัตนโชจินดา CEO แบรนด์ดังในโซเชียลอย่างกาแฟคุณแม่ ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ดราม่าประเด็นร้อน ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์หลังจากที่ศิลปินดังชาวเวียดนาม “Tlong” ได้บินลัดฟ้ามาเมืองไทยและมาร้องเพลงสดๆให้ทางคุณแม่ฟัง จนทำให้งานนี้สร้างความตกใจอย่างมาก เพราะโดนทัวร์ลงอย่างหนัก และยังทำให้เหล่าแฟนคลับต่างเรียกร้อง อยากให้ทางคุณแม่จัดมินิคอนเสิร์ตของ Tlong ร่วมกับ เอฟ ซี Thailand อีกด้วยค่ะ
เลยค่ะ ดีเลยพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ดีมากเลยค่ะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เอ่อในโซเชียลตอนนี้เห็นบอกว่ากระแสตอบรับดี
ดีค่ะ
หลายคนพูดถึงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะกาแฟคุณแม่
มันมีความพิเศษยังไงคะของกาแฟคุณแม่
อ๋อช่วยในเรื่องของอ่าควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ มีรูปแบบมีเออก็โดยทั่วไปก็ขับถ่ายคุมหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และราคาจับต้องได้ เด็กนักเรียนก็จับต้องได้ ก็เลยขายง่าย ขายคล่อง เป็นกาแฟซอง กาแฟถุงนะคะ เป็นกาแฟซองจะจะดีมากเลยค่ะ ชาไข่ชาชาไข่ชาเขียวมีหมดเลยค่ะ อืมส่วนของคุณแม่ก็คือส่วนใหญ่จะเน้นลดน้ำหนัก อืมเน้นลดน้ำหนักซะส่วนใหญ่ แล้วก็ราคาจับต้องได้ ก็เลยเป็นผลตอบรับกับลูกค้า ได้ทุกวัยเลยค่ะ เพราะเบาหวานความดันอะไรก็ทานได้หมดเลย เพราะมันเป็นเพื่อสุขภาพค่ะ อืม จากคนที่ไม่ทานกาแฟดำก็มีกาแฟดำก็มี กาแฟครีมก็มี กาแฟอ่ามีหลายตัว ตอนนี้ก็กำลังที่จะแบบผลิตกาแฟส่งออกเวียดนามด้วยค่ะดราม่านิดนึงคือเอ่อ
ที่เราไปเชิญน้อง Tlong มา
น้องอ่าน้องนักร้องดังในเวียดนาม ทีนี้เขาเขาเราคุยกันมาสักพักคือรู้จักกัน แล้วเขานับถือเราเป็นพ่อเป็นแม่ ก็เลยเขาก็เลยมาที่ไทย แล้วทีนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็เลยไม่รู้ว่าน้องมาที่ไทยทำไมถึงไม่มีใครรู้เขาก็เลยมาถามว่าถามในคอมเมนต์หลายๆอย่าง แต่เราไม่สามารถตอบได้มันเยอะคอมเมนต์มันเยอะ ก็เลยโดนดราม่าว่าถามไปก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาบอกชี้แจงนิดนึงว่าเราไม่ได้ไม่ได้ยิงแต่ว่าคำถามเยอะเลยตอบไม่หมดเดี๋ยวน้องบอกว่าน้องจะไปเยี่ยมครอบครัว แต่เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวน้องมาอีกรอบนึงอืมเดี๋ยวน้องจะมาบอกแฟนคลับและบอก เอฟ ซี สามารถไปรอรับที่สนามบินกันได้ ตกใจมากเลยค่ะว่าเออทำไมถึงโอ้โหเป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆหรอคะไม่รู้เป็นน้องเป็นคนไทยเหรอทำไมไม่รู้หลายอย่างเลยที่คำถามตั้งคำถามกันมา แต่คุณแม่ก็ตอบไม่หมดมันเยอะ แต่ก็พยายามไลฟ์สดบอก เอฟ ซี หลายๆคนไม่ไม่ไม่ได้รับผลกระทบค่ะไม่รับผลกระทบก็เอ่อ
ที่ดัง
เอ่อมี เอฟ ซี บางคนก็ไปสั่งซื้อกาแฟตามน้องเขาด้วยอืมรู้จักกับทางน้องน้องจากเวียดนามก็ชาวเวียดนามก็มาซื้อเหมือนกัน จัดมินิติ้งคอนเสิร์ตก็ลองคุยกับน้องแล้วน้องก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ก็ต้องคุยกันในด้อมของเขาอีกทีนึงก่อน ว่าเอ่อคนสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าคนสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะพยายามให้น้องหาเวลาแล้วก็มาจัดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตในไทย และเพลงของน้องก็เอ่อคนก็เรียกร้องให้ทำเป็นเวอร์ชั่นไทยเยอะมาก เออเดี๋ยวจะโทรหาน้องให้
อุ้ยจริงหรือเปล่าแม่จะเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ลองโทรหาน้องแต่ไม่รู้ว่าน้องรับหรือเปล่านะอืม
อ่าเดี๋ยวเราลองดูกันนะ
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาน้องให้นะคะ
ใครจะคุยเรื่องแปลได้ไหม
อืมแปลกันได้ไหมเนาะ
มี มีมีมีคนพูดเวียดนามได้ไหมครับ
มีใครพูด
Xin chào
ได้แค่นี้
<laughs>
แม่ก็พูดไม่ได้ อืม
ให้ทีลอง
Hi Xin chào
เออแต่ไปขับลอง
Xin chào
ขับรถอยู่ เนี่ย
Say hi Thai fan
Hello, hello, Thailand.
เออ
เออ
Love you
<laughs>
โอเค ทักทายแฟนๆหน่อย
อ่ะ เอฟ ซี อ่าเอฟ
Say hi
ซี Thailand ลูก
Say hi Thai fan
Yeah.
When you come Thailand? When you come Thailand?
ได้ยินไหม
ได้ยิน
Hello where to come Thailand
Hello.
อ่าเบทูไทยแลนด์
Ah, where to come Thailand? L. Okay, thank you. <laughs> Chị Long, uh, no, no, no speak English.
น่าเอ
อ๋
โอเค
No, no
อ
อ
understand.
โอเค Xin chào Xin chào โอเค
อ๋อ
โอเค
Okay, okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดี
โอเค see you
โอเค โอเค bye bye ที่ลอง
ขับรถอยู่
Okay. Oh, my, that, that.
แดด
เอ้ย
Dad Dad เออ Dad mom
ฮัลโหลแดด
ว่าว่าไงลูก
Yeah.
แย่โอเคบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายอ่า
โอเค bye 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 bye
อืมเห็นแดดไม่ได้
เอ่อน่าจะมีลูกเพราะว่าลูกเข้ามาทั้งทีเนี่ยลูกเขามาหานี่จะไม่เยี่ยมแม่ทุกเดือน จะไม่เยี่ยมแม่ทุกเดือนแม่ก็ต้องหาสินค้าตัวนู้นตัวนี้ให้ลูกทำอยู่แล้ว
เห็นบอกว่ามีแว่วๆว่าจะดึงตัวมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยสำหรับกาแฟคุณแม่
ใช่ ใช่
อืม
เขาอยากมาก็บอกอ่าถ้าลูกอยากมามาเลยเดี๋ยวแม่จัดการให้
ตรงนี้โอเคเลยใช่ไหมแบบว่าจะมาช่วยแบบสนับสนุนสินค้าเราไปเลยในตัว
เออดีดีโอเคดีเลยลูกดีจะได้ไปได้ขายที่ไทยด้วยที่เวียดนามด้วย
อืม
อ่า
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้มองตลาดต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
คือน้องเขาบอกว่าต่างประเทศที่เวียดนามเนี่ยเขาจะชอบสินค้าของไทยมาก อืม ถ้าเราส่งออกได้ได้ได้ก็ดี เขาบอกมาอย่างนี้ เอฟ ซี ของน้องที่ลองนะ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยเอ่อเขาจะมาไทยเมื่อไหร่อะไรยังไง คุณแม่จะแจ้งลูกตลอดต่อไปจะแจ้งในไลฟ์สดนะ อย่าดราม่าคุณแม่นะ อืม แล้วก็เอ่อถ้าน้องมีผลงานอะไรก็เดี๋ยวจะคุณแม่ก็จะแจ้งในช่อง TikTok ของคุณแม่ แล้วก็อาจจะในอ่าทาง Facebook ทางอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า ก็ไม่คิดว่า เอฟ ซี ที่ไทยเขาจะเยอะขนาดนี้ อืมขอบคุณขอบคุณแทนน้องมาก มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่เพราะว่าบางคนบอกว่าขอเอ่อเวอร์ชั่นเพลงไทยเพลงนี้หน่อย แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครร้องที่ไทย เพราะเขาเป็นนักร้องเองเป็นโปรดิวเซอร์เองแต่งเพลงเองหมดทุกอย่าง
ต้องให้ไกด์ต้องมีไกด์ให้ก่อน
ใช่ต้องใช่ต้องต้องดูก่อนว่าที่ไทยต้องให้ใครร้อง
จริงๆก็ ต้องขอบคุณน้อง Tlong ปกติ ถ้าจะเป็นสินค้าเราเราขายดีในพวก TikTok พวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพลิน Tlong เข้ามาเสร็จปุ๊บก็เหมือนมีกระแสเข้ามาแบบไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจแบบจะให้เป็นกระแสอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้สินค้าขายดียิ่งขึ้นอีก ก็เลยขอบคุณ เอฟ ซี น้อง Tlong ทุกคนแล้วขอบคุณพี่ๆที่มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์วันนี้เพราะว่าเหมือนเราเป็นร้านเล็ก ๆ เราไม่ได้อะไรแต่ก็ขอบคุณพี่ๆมากที่ให้ความสนใจสินค้าแบรนด์เรานะครับขอบคุณนะครับ
อืมช่องครอบครัวสุขสันต์นะช่อง TikTok อลูครอบครัวสุขสันต์ส่วนสินค้าของคุณแม่ทุกคนก็โอ้โหรู้อยู่แล้วลูกกาแฟคุณแม่
อืม
ง่ายๆ กาแฟคุณแม่ <laughs> search ปุ๊บขึ้นเลย <laughs> ง่ายๆลูก